ธงชาติไทยปลิวพัดสะบัดพริ้ว แลริ้วริ้วสลับงามเป็นสามสี ผ้าผืนน้อยบางเบาเพียงเท่านี้ แต่เป็นที่รวมชีวิตและจิตใจ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงจิราพรอิ่มพูน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนสมเด็จพิทยาคมค่ะ วันนี้ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง เทิดทูนชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสังคมไทย ซึ่งเป็นรากฐานของความเป็นไทย และเป็นหัวใจสำคัญที่หล่อหลอมให้ประเทศของเรามีความมั่นคง ร่มเย็น และสงบสุขมาช้านาน ชนรุ่นเยาว์ยืนเรียบระเบียบแถว ดวงตาแน่วนิ่งตรงธงไสว ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ฟังคราใดเลือดซ่านพร่านทั้งทรวง หลายคนอาจเคยได้ยินคำว่า ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มาจนชินหูกันแล้วใช่ไหมคะ แต่เราทุกคนเคยตั้งคำถามกันไหมคะว่า เราเข้าใจความหมายอย่างลึกซึ้งแล้วหรือยัง วันนี้ดิฉันจะนำพาทุกท่านมาทำความรู้จักทั้งสามสถาบันกันค่ะ สถาบันที่หนึ่ง สถาบันชาติ คือบ้านของพวกเราทุกคน คือผืนแผ่นดินที่บรรพบุรุษได้ต่อสู้ รักษาไว้ด้วยเลือดเนื้อ เพื่อให้ลูกหลานไทยได้มีที่อยู่อาศัย ได้ใช้ชีวิตอย่างมีอิสระและศักดิ์ศรี การส่งเสริมชาติจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เริ่มต้นจากการทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดค่ะ สถาบันต่อมา สถาบันศาสนา เป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจ ที่ช่วยให้มนุษย์ดำรงชีวิตอย่างมีสติ มีเมตตา รู้ผิดชอบชั่วดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาหลักของประเทศไทย ได้สอนให้เรายึดมั่นในความดี ละเว้นความชั่ว และฝึกจิตใจให้สงบ หรือไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดๆ ประเทศของเราก็ต้องมีความรัก ความสามัคคี และมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สถาบันสุดท้าย สถาบันพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ และทรงมีบทบาทในการพัฒนาประเทศในทุกๆด้าน อีกทั้งเป็นแบบอย่างที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม เราทุกคนควรถวายความเคารพ และปฏิบัติตนให้สมกับพระเมตตาที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ถึงแม้ดิฉันจะเป็นเพียงนักเรียนตัวเล็กๆ แต่ดิฉันเชื่อมั่นว่าเราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมเพื่อเทิดไทยทั้งไตรสถาบัน ด้วยการตั้งใจเรียน ประพฤติดี มีคุณธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนๆ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด ที่สำคัญต้องรู้รักสามัคคี ช่วยกันเต็มใจใฝ่ผดุง บำรุงทั้งชาติศาสนา ให้อยู่จนสิ้นดินฟ้า วัฒนาเถิดไทย ชัยโย ขอบพระคุณค่ะ